ถ้าคนที่เราไม่รู้จักมาเราก็ต้องไปวิ่งไปถามคุณแม่ก่อนว่าเขาให้ขนมบางทีหนูจะเล่าให้ฟังใช่ไหมแม่มดใส่ยาพิษกับแอปเปิ้ลมาเจ้าหญิง แล้วก็กินเจ้าหญิงมียาพิษ เจ้าชายมาเจ้า หญิงก็ฟื้นแล้วก็เจ้าหญิงกับเจ้าชายก็แต่งงานกัน
อยากเล่านิทาน
เดี๋ยวป้าขอพักนึงนะลูกนะ ความน่ารักของเด็กยังมีอีกเยอะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาต่อกันค่ะ
จริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูปานั้นเชีย โดนนิดเดียวจึงแสบจึงเผ็ดร้อน
มีอะไรกับฉันหรือคะคุณพระเอก จึงมายืนทำซึมเมื่อลอยยังกับในหนัง ฉันคงไม่ใช่นางเอกอยู่ในบทต้องอดต้องทน แสนใจเย็นหวานนิ่มสิ้นสมัย
ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันต้องขอตัว กลัวน้ำตาความหลังจะรั่วออกมาให้เห็น เพราะน้ำตา ฉันมีค่า หากจะหลังต้องเหตุจำเป็น ไม่อยากหลังให้ความหลังที่เก่าไป
ไปเถอะไปจงไปไปซะไปให้ไกลๆเจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาทัก ฉันจะพักเรื่องรักเรื่องรบเรื่องราวในใจ ไปเถอะไปให้ไกลเท่าใด ยิ่งดี
ว้าวแม่ลูกเขาก็มีกิจกรรมแต่เพลงนี้ต้องไล่คุณผู้ชมก่อนเพลงนี้ใช่ไหมคะตั๊กที่ทำให้ภูเนี่ยเข้าใจผิด
ค่ะ
คิดว่าแม่ไล่
ก็พี่ไปคอนเสิร์ตเรากำลังร้องเพลงนี้อยู่พอดีเลยกำลังถึงท่อนไปเธอไปแล้วนี่เขาเดินไปหน้าเวทีอ่ะเอาช่อดอกไม้ไปให้พี่
ไม่ได้เอาช่อดอกไม้
เดินไปถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูป
แล้วเราก็พี่ก็แบบว่าทำเป็นแกล้งเล่นแบบเข้าไปไปทำไมทำไมไล่เขานี่เขาวิ่งไปร้องไห้กับยายงอน
แม่ไล่
ระหว่างทางก็ง้อตลอดทางไม่ยอมคืนดี
แล้วพี่ภูไม่เข้าใจเหรอคะว่าตอนนั้นมันเป็นเนื้อ
มันเป็นเพลงมันเป็นเนื้อเพลง
เข้าใจแต่ตัวมันความรู้สึกมันทำไมพี่ต้องเป็นคนอย่างเงี้ย
อ๋อมันคือความรู้สึกล่าสุดไปแสดงมา เล่นเป็นยังไงบ้างพี่ตากน้องภูเนี่ยค่ะ
เขาเล่นเป็นใครในเรื่องเขาเล่นเป็นใคร
เขาเล่นเป็นลูกของชาคริต แล้วแบบว่าไปพูดกับชาคิดบอกทำไมแบบว่าพ่อในละครทำไมหล่อกว่าพ่อในชีวิตจริงพี่
ปูพูดอะไร
อะไร
ไปพูดกับ
ก็พอดีพ่อในละครหล่อหล่อหล่อ
แล้วพูดไปพูดกับแม่แล้วโอ้
พี่ภูครับอย่างนี้ชอบไหม
ชอบผู้หญิงเนี้ยผู้หญิง
กระซิบแม่กระซิบแม่
ชอบป่ะ
ดีนะครับแม่
อ๋อไปกระซิบปะตุกซิว่าชอบผู้หญิงชอบไหม
โอ้ยกระซิบ
อย่างลิชชี่ชอบ
มันก็ดีนะไปเต้นกันเถอะ
อ้าวตายละ
พี่ไม่เต้นอ่ะ
ชอบเมียแบบนี้ก็ไม่บอกกัน
วันนี้จะมาเล่นไม่เป็นไม่ได้เรียนโดนเด็กคนอื่นที่โรงเรียนพี่ว่าเป็นตุ๊ด
นี่แต่น้องคนดีเขาฉีกขาได้เลยนะ
ให้น้องเขาฉีก
ลองดูนะลองดูนะโอ้โหนี่โอ้โห
อ่อนมาก
โอ้โหนี่เอาอันนี้ก็ฉีกกันใหญ่เลยเนี่ย
ก็เกือบได้
นอกจากฉีกขาได้แล้วทำอะไรอีกได้ลูกคนดีจ๋าลูกรัก
แม่เอาขามาถึงหัวได้
อ้าวลองลูก
หัวเลยเหรอ
เอาขาถึงหัว
ขาถึงหัว
ไม่ใช่
เตะโชว์ด้วยเตะ
เตะโชว์
ไหนสิเขามีเตะเตะไหมถนัดไม่ลูกกระโปรงอ่ะ
นี่โอ้โหเตะสูงด้วย
ไหนอีกทีที่ลูกอีกทีที่
หนึ่งสองสามหัว
ป้องกันตัวเองได้
โอเคประจำที่ประจำที่ลูกไปประจำที่ประจำที่
ตั๊กเราโชคดีที่มีลูกชายคนเดียวเนาะ
พี่ภูตกลงว่าพี่ภูจีบพี่อ้ำหรือเปล่าอยู่กองถ่าย
จริงเลยจีบพี่อ้ำ
แต่เขาบอกพี่ภูไปหอมแกะไปหอมมือใครเขาอ่ะแล้วก็บอกว่าต่อไปเนี้ยถ้าเกิดว่าพี่อ้ำมาห้ามไปบอกนะว่าพี่ภูมาจีบ
จริงเหรอ
อย่าแซ่อย่าบอกในรายการ
บอกในรายการ
กระซิบกระซิบกระซิบแม่กระซิบแม่หอมแม่
เดี๋ยวนะจำไม่ได้
แม้ตอบแบบพ่อหนุ่มเลยนะรักษาน้ำใจทุกคน
เอาเนี่ยอันนี้นิสัยแบบว่าขี้อ้อนเนี่ยเขาอ้อนไปหมดทุกคนนี่มาดูการอ้อนของเขานะฮะเขาเขียนจดหมายนะครับ
ขี้อ้อน
ไปอ้อนคุณแม่เขานะครับคำพูดในใจวงเล็บเป็นรูปหัวใจหัวใจซ้อนๆกัน แล้วก็มีคำว่า love you นะแล้วก็มีเหมือนตึกตึกแล้วก็มีในวงเล็บถอนหายใจเฮ้ยมันน่าเบื่อจริงๆ เรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้ ตอนพี่ยังเด็กๆ อายุ6 ขวบ พี่เห็นมัสคอต พี่ฝ่ายฝันอยากจะได้มานา
โอ้สระอาเยอะมากค่ะ
จนโตเมื่อไหร่พี่จะได้เสียทีวงเล็บถอนหายใจ พร้อมความรู้สึกเบื่อหน่ายวงเล็บปิด จะทำไงดีนะ ถึงจะได้มัสคอตมาเสียที ตึงๆย่อหน้าที่สองเหตุผลของแม่เป็นลายมือเขาแล้วส่งไปให้แม่ แม่เขียนตอบเขาตอบมา เดี๋ยวคอยให้ถึงวันเกิดของภูก่อนแล้วแม่จะเช่าตัวมัสคอตมาในงานวันเกิดภูหลาย ๆ ตัวเลย ใจเย็น ๆ นะครับ ลูกผู้ชายต้องรู้จักรอคอยและอดทน หัดใจเย็น ๆ บ้าง แม่สัญญาจ้ะมาถึงตอนที่ 3 น้องภูเขียนตอบคำพูดในใจ มันก็เป็นแบบนี้จะเช่าทำไม ก็ซื้อไปเลยสิ แล้วรู้คำตอบไหมเขาเหมือนเขาพูดกับตัวเองคำตอบก็คือไม่มีทางอยาก นี่ไงเขาก็เหมือนรู้
เป็นวิธีแบบระบายความในใจ
ไม่ได้ลูก
แค่นั้นเป็นเรื่องเด็กๆครับ ผมว่าเขาเกิดมาเพื่อเป็นคนเขียนบทเรื่องแต่งเรื่องที่หนึ่งล็อกเก็ตป้ายแดง LG วันหนึ่งขับล็อกเก็ตไปที่บ้านพี่อ้ำถึงหน้าบ้านพี่อ้ำแล้วจึงออกจากล็อกเก็ตแล้วล็อกประตูวงเล็บเข้าบ้านพี่อ้ำพี่อ้ำครับ วันนี้พี่มีของดี ของดีอะไรเหรอ เดี๋ยวจะพาไปดูของดี โอเค ปิดตาพี่อ้ำครับ แล้วก็พาไป ของดีอะไรเอ่ย พอเปิดตาพี่อ้ำโอ้โหสวยมากเลยล็อกเก็ตป้ายแดง เดี๋ยวจะพาไปนั่ง นั่งปุ๊บสตาร์ทนะฮะ
เปล่าสตาร์ทปุ่มกดเรื่องนี้
อ๋อสตาร์ทปุ่มกดสตาร์ทปุ่มกด
โบราณ
สตาร์ท วงเล็บขากลับบ้าน รถคันหน้า หยุดเบรกกระทันหันแหม มีเสียงพูดแบบว่าเจ้าประคุณเจ้าประคุณ
เปล่าพี่พูดอย่างนี้
พี่พูดยังไงครับผม
โอเค เจ้าพระคุณชาตินี้ขออย่าให้ลูกได้เจอกับไอ้บ้านนั้นอีกเลย
เก่งไหมอย่างนี้โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ
อีกหน่อยโตขึ้นเขียนบทเขียนหนังสือได้เลยนะ แต่บอกว่าสาวๆสองคนก็ใช่เล่นนะคุณเขาก็รักเรื่องการแต่งตัวดูอย่างเขาแต่งกันวันนี้เสื้อผ้าเครื่องประดับของคุณเยอะไหมคะคนดีค่ะลูก
เยอะมากจนวันนี้ แบกมาโชว์เลยล่ะ
อ๋อนี่ของลูกเหรอ
ของคนดีที่จะเยอะใจเย็นๆค่ะลูกก็จะเป็นที่คาดผมกับรองเท้า
ลิซี่มีอะไรบ้างคะหนูเนี่ย ลิปสติกคือหนูต้องมีลิปกลอสติดตัวไว้ตลอดเลยใช่ไหมคะต้องทาไว้ตลอด
ไหนคนดีมีอะไรลูกมีกิฟต์เหรอคะลูกขาอ๋อเขาชอบติดผม
คาดผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลามาแต่งตัวอย่างเงี้ยอย่างวันนี้เราจะมาอัดรายการ
อ๋อมีมงกุฎด้วย
จะถามเขาแม่ใส่รองเท้าคู่ไหนดีแม่ใส่อะไร
แล้วมีอันไหนสละให้ป้ากับน้าแม่ได้คนละอันไหมคนดี
ให้เลือกเป็นแบบที่ผูกผมนะคะ
น้าแม่เหมาะ
แม่เหมาะอันไหนลูก
คืออะไรอะลูก
ถ้าขอ
จะเป็นที่ผูกผม
มันเหมาะกับน้าแม่ไหม
อันไหนให้น้าแม่
ทำยังไงลูก
แล้วปกติหนูออกจากบ้านหนูแต่งตัวเองไหมคะน้องคนดี
ค่ะ
แต่งเองอ๋อหนูคาดผมเองอะไรเอง
หันหน้าไปตรงนู้นลูก
อ๋อหันหน้าไปหากล้องนะ
ดูแล้วน่ารักดี
เนาะนอกเหนือจากแต่งตัวเองแล้วได้ข่าวว่าสองคนนี้ก็ช่วยแม่แต่งตัวด้วยเหมือนกัน
ถ้าอยู่บ้านนะคะก็ใส่ตาธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาเป็นยังไง
บางครั้งของแม่ก็เป็นเกงบางครั้งของหนูก็เป็นกระโปรง
แล้วถ้าออกนอกบ้านแล้วลูกคุณแม่จะต้องใส่อะไร
ก็ต้องแบบสวยๆนิดหน่อยอะค่ะ
อย่างนี้สวยไหมวันนี้เลือกให้คุณแม่ป่ะ
สวย
ก็เราจะจัดชุดไว้2-3ชุดแล้วก็ถามว่าดีแม่ใส่ชุดไหนดีชุดไหนดีอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เอาชุดนี้ดีกว่าค่ะชุดนั้นดีกว่าค่ะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะดูเรื่องรองเท้า
ลิซี่แต่งตัวให้คุณแม่ด้วยไหมคะ
ของพี่จะเป็นแบบเวลาใส่ชุดทำงานแล้วก็จะถามเขาว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้สวยไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ โอเค today หรือไม่เขาก็จะแบบมามี่ก็สวยทุกวันแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่านะฮะการที่น้องเขาพูด